ศรีมหาโพธิ์เรือนไทยสมบูรณ์ธรรม โดยผู้สร้างผู้ถวายโยมพ่อจักรพลโยมแม่จินตนาสมบูรณ์และครอบครัว ก็ขอเจริญพรกับญาติโยมญาติธรรมทั้งหลาย ก็จะได้ปรารภธรรมะ สั้นๆให้กับเราท่านทั้งหลายได้พิจารณากัน ในหลักที่พระศาสดาได้ทรงตรัส ไว้ว่าไม่มีไฟใดเสมอด้วยราคะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ จะได้ปรารภให้เราท่านทั้งหลายได้พิจารณาว่าทำไมราคะก็คือความกำหนัด ความใคร่ความยินดี ความพอใจ หรือเรียกภาษาชาวบ้านว่าความโลภนั่นเอง ความโลภนะก็คือความอยากได้ ใน รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นต้นเนี่ย หรือความอยากได้อยากมีอยากเป็นต่างๆนี้ เนี่ยเป็นไฟภายในแต่เป็นไฟประเภทราคะ ก็คือความอยากได้อยากมีอยากเป็น พระศาสดาทรงตรัสว่าไม่มีไฟใดเนี่ยเสมอด้วยราคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่าราคะนี้เองเป็นไฟ ที่ทำให้ใจเรานั้นเนี่ยไม่มีความสุข เมื่อราคะหรือความโลภเนี่ยเกิดกับใจใครแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ใจของผู้นั้นเนี่ยมีแต่ความทะเยอทะยาน มีแต่ความอยากได้ นะไฟสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ตกเป็นทาสของราคะนั่นเองตกเป็นทาสของตัณหา ตกเป็นทาสของโลภะ นะเพราะฉะนั้นโลภะหรือราคะนี้เอง มันเผาจิตใจของบุคคลนั้น นะให้มีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นมีแต่ความโหยหา มีแต่ความที่ ทำให้จิตใจนั้นเผาลนอยู่ตลอดเวลา ชีวิตของเราจึงไม่มีความสุขเท่าที่ควร เพราะถ้ามีราคะหรือความโลภเกิดในใจมากมายเท่าไหร่ ชีวิตเราก็จะไม่มีความสุข เหมือนที่คำโบราณว่ากลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟ ก็เพราะว่ากลางคืนนั้นมัวแต่นอนครุ่นคิดนะว่าอยากได้อยากมีอยากเป็นต่างๆ พอมาถึงกลางวันก็ ปากกัดตีนถีบนะ แย่งชิงกันต่างๆมากมายนะเพราะฉะนั้นบางที เราที่อยู่ในสังคมหรือในโลกนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าถ้าเราตกอยู่เป็นทาสของราคะ ก็จะทำให้ไฟของราคะนี้เผาไหม้จิตใจของเราไม่สามารถที่จะมีความอยู่เป็นสุขได้ เพราะตัวความโลภนี้เองเป็นไฟที่เผาจิตใจของเรานั้นเนี่ย ไม่รู้จักพอไม่รู้จักอิ่ม เราจะเห็นปัญหาในสังคมว่าทุกวันนี้คนเรานั้น จนเพราะไม่มีก็มีน้อยแต่จนเพราะไม่พอนั้นมีเยอะ คือมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ มีเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักนะที่จะอิ่ม เพราะอะไรญาติโยมทั้งหลายเพราะราคะนั่นเองมันเป็นไฟ นะที่เผาไหม้อยู่ในจิตใจที่อยากได้อยากมีอยากเป็นจนเกินไป นะเพราะนั้นบางทีท่านเรียกว่าโลกเราจะแตกโลกเราที่มีปัญหาทุกวันนี้ก็เพราะไฟคือราคะนั่นเอง ก็คือความกำหนัดความยินดีความพอใจความเพลิดเพลินความหลงติด อยากได้อยากมีอยากเป็นจนเกินไปที่คำ กล่าวที่ท่านได้กล่าวไว้ว่าแย่งอาหารกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ในบ้านในเมืองในโลกทุกวันนี้หรือมีสงครามกันนี่ก็เพราะว่า ความโลภนี้เองญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นไฟคือราคะนี้พระศาสดาทรงตรัสว่าให้เราเนี่ย บรรเทาลงด้วยการที่จะรู้จักมันรู้จักความเป็นจริงของมัน แล้วก็บรรเทาด้วยการที่จะ ให้รู้ว่าความอยากนี้ราคะนี้เนี่ยมันเป็นไฟนะเราอย่าลุอำนาจแก่ราคะเพราะฉะนั้นไม่มีไฟใดเสมอด้วยราคะนั้นเป็นความจริงดังที่พระศาสดาทรงตรัสก็ขอเจริญพร